คือว่า
ศักดิ์ศรี
มณฑปหลวงพ่อสูงนะคะพระครูวรเวชวิสิทธิ์
ว่าใครต่อเจดีย์ทรายได้สวย ได้รางวัลที่หนึ่งก็จะเอา
บรรจุไว้ที่ โลงแก้วข้างในนู้นนะคะใครจะมาสักการะก็ได้นะคะ
หลวงพ่อดำหน้าตัก5 นิ้วไปหนึ่งองค์เอาไปบูชาที่บ้าน
นี่ค่ะท่าทางจะสนุกสนานเต็มที่นะ
รางวัลที่สองก็จะมีพัดลมให้โยมไปเป่าเย็นเย็นนอนหลับสบายสบายนะโยมนะ
เพราะว่ากระหึ่มนะ น่าจะกระหึ่มนะ บรรยากาศค่ะ
รางวัลที่สามก็จะเป็นพัดลม
นี่บรรยากาศเตรียมแล้วค่ะ
รางวัลที่สี่ก็จะเป็นรูปหลวงพ่อ
ตะเตรียมแล้วนะ พวกนักเต้นทั้งหลายนะ
ใส่กรอบเรียบร้อยให้โยมเอาติด
นักเต้นนักดิ้นทั้งหลาย <laughs> มาวาดลวดลายกันให้เต็มที่ค่ะ
ไว้ข้างฝาบูชา ที่บ้าน ก็จะมีรางวัลชมเชยอีกสองรางวัล
ให้ดูบรรยากาศนะ บรรยากาศสรงน้ำพระตาเตรียมไปแล้วค่ะ
โยมจะมาร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีนะโยมนะวันมหากุศลวันสงกรานต์
วันนี้ 14เมษายน 2568 นะคะ
ผ้าป่าสามัคคีอีก
จะมีพิธีสรงน้ำพระนะ
ก่อนที่เราจะส่งน้ำพระเราก็จะทอดผ้าป่าสามัคคีกันก่อนนะโยมนะ
สรงน้ำพระพุทธสรงน้ำพระสงฆ์เนี่ยแหละค่ะ
ผ้าป่ามหากุศลวันสงกรานต์ของเราก็ตั้งอยู่ตรงนี้ให้โยมมาร่วมกันทำบุญเป็นผ้าป่าสามัคคีวันมหาสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของไทยนะโยมนะ
เตรียมไว้นะ นี่ค่ะ สืบสานวันมหาสงกรานต์ 14 เมษา โอ้ลมดีจังเลยค่ะ เตรียมน้ำไปแล้วค่ะ จะพอกับมหาชนหรือเปล่า โอ้ดีค่ะเนี่ย ดูแล้วน่ามาเนอะแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ แต่ดูแล้วท้องฟ้ามันครึ้มๆอ่ะจะมาลงสงกรานต์ด้วยก็ไม่รู้นะ บนฟ้า
ใครจะมาติดองค์พระป่า
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
สามัคคีนะทอดเวลาบ่ายโมงนะโยมนะก่อนที่เราจะส่งน้ำพระ
มีคนมาเสกน้ำด้วยนะคะ นู่นค่ะ
นะโยมนะเราก็จะ
มี
ทอดผ้าป่าสามัคคีกันก่อน
ค่ะมีสงฆ์หลวงพ่อดำ
เป็นวัน
แล้วก็
มหาสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทย
ท่านเจ้าอาวาสค่ะ พระครูอาทรวุฒิคุณ
นะโยมนะเราก็จะทอดผ้าป่าเป็นมหา
ท่านเจ้าอาวาสวัดราชนิยมธรรมหรือวัดหนองผักชี
กุศลวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทยเราได้ทำบุญทอดผ้าป่า
ส่วนมากเราจะถนัดเรียกวัดหนองผักชีนะ
เป็นวัดแรกนะโยมนะที่ได้ทอดผ้าป่าเป็นมหากุศล
ก็เชิญมาค่ะเชิญมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะมีดนตรีนะคะ
ในวันมหาสงกรานต์เราจะทอดผ้าป่าก่อนจะส่งน้ำพีระ
มีดนตร แล้วก็บรรยากาศกว้างขวาง
พอทอดผ้าป่าเสร็จแล้วเราก็จะส่งน้ำพระ
ร่มรื่นด้วยเต็นท์นะคะไม่ต้องกลัวเปียก
เนาะก็จะมีองค์หลวงพ่อดำจำลอง
<laughs> แต่บางคนก็อยากเปียกก็ได้นะเปียกทั้งข้างบนทั้งล่างนะเพราะว่ารู้สึกว่า
เป็นองค์ประธานนะโยมได้ส่งน้ำพระกันก่อนก่อนที่จะส่ง
ข้างบนก็เตรียมอยู่ค่ะ
น้ำพระคุณเจ้า มาติดองค์พระป่ากันโยม
ข้างบนก็เตรียมที่จะมาลงเล่นด้วยค่ะ
มาติดองค์พระป่า
มา ร่วมส่งน้ำด้วยนะคะ
พระป่าวันมหาสงกรานต์นะโยมนะพระป่าวันมหาสงกรานต์
เชิญมาเลยค่ะ เชิญมาเลยนะคะ
เป็นพระป่า
ทั้งบนทั้งล่างทั้งข้างๆข้างหน้าข้างหลังเชิญเลยค่ะ
ที่เราจะทอดกัน ในวันมหาสงกรานต์
มาลง เล่นสงกรานต์กันนะคะ ที่นี่นะสรงน้ำพ
พระป่ามหากุศลนะโยมนะ
ระพุทธรูป รูปหล่อหลวงพ่อดำ นะคะ ที่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดหนองผักชีค่ะ แล้วก็สรงน้ำพระนะคะ ที่วัดนี้จะมีพระเยอะมากค่ะ พระภิกษุสงฆ์นะคะ
อ่ะทำบุญติดผ้าป่ากันโยม
ก็ นี่ค่ะ
เป็นมหากุศลวันสงกรานต์
นี่ค่ะ นี่นะคะ
โอ้ยโมทนาสาธุ
อันนี้มาน้อยค่ะวันนี้เพราะเขามากันเลยอ๋อนี่ค่ะมี
โยมป้อมมี 140 ทำ140เลยโมทนาสาธุผ้าป่าสามัคคีโอ้โห
ประเพณีอันนี้นะคะ ก่อพระเจดีย์ทรายค่ะ นี่
ใบเขียวเต็มต้นแล้วโยมดอกยังไม่ออกเลยเนี่ยเริ่มออกดอกแรกแล้วโยม
ก่อพระเจดีย์ทราย นี่กำลังก่อกันเลย กำลังก่อกันเลยสวยงาม
มี 140ทำบุญ
<laughs>
140โมทนาสาธุกับโยมป้อม
นี่คนนั้นที่เป็นรูปเจดีย์ใหญ่แล้ว
คาแคร์โอ้ เลิกแล้วโยมคาแคร์
เป็นรูปเจดีย์ใหญ่แล้ว
เลิก
<laughs>
หยุดบริการชั่วคราว
เป็นเด็กๆยังไม่รู้จักเจดีย์นะ
เลิกเลยเหรอ
ว่าเจดีย์เป็นรูปร่างยังไง
อ๋อป้องคาแคร์เป็นตำนานไปแล้วนะโยมนะ
นี่ นู่นเดี๋ยวเราจะไปให้ได้เลยตรงนู้นเนาะ ที่เห็นไกลๆตรงนู้นเนาะเพราะว่าอันนั้นเป็นยอด เจดีย์ของอะไรเอ่ย ทิศนี้นะคะเห็นไหมคะ
เจ ดูไม้สายที่มีไหมเอาไปรถแห่ดูตรงนู้นที่มีไม้สายไหม
เมื่อวานนี้ผ่านไป ที่วัดภาษีไม่รู้จะใช่หรือเปล่าค่ะ
ให้แด่ผู้พิการทางสายตา
เห็นไหมคะ อันนี้เจดีย์จริงนะ
เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
เดี๋ยวจะต้องไปหานะคะ
ตามกำลังศรัทธา
ไปเสาะหาเนี่ยค่ะ
เท่าไหร่ก็ร่วมได้
เนี่ยปลายยอดเจดีย์อันนี้ค่ะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ <laughs> ไม่รู้จะที่ไหนนะจะไปเสาะหา และอันนี้เป็นเจดีย์ทรายค่ะ นี่เป็นเจดีย์ทราย คนนี้ตั้งใจมากคนนี้เป็นคนเป็นผู้ใหญ่นะก็จะรู้จักกับเจดีย์ ก็ทำเป็นรูปเจดีย์ค่ะ ก็เชิญนะคะ
โอ้โห ต้นผ้าป่าโยมิป้อมคาแคร์มาทำเริ่มจะออกดอกแล้วเป็นสีแดงแล้วโยม
ขอเช ญค่ะ บ่ายโมงนะคะ เริ่มบ่ายโมงนี่ค่ะ
เนาะทีแรกเห็นแต่ใบนะโยมนะสีเขียว
ดีมากเนาะบรรยากาศเนี่ยค่ะ มีหลังคาแล้วมีดนตรีค่ะ
ผ้าป่าสามัคคี
รับประกันว่าสนุกสนานนะคะ
วันมหาสงกรานต์วัดราชนิยมธรรมนะโยมนะ
เดี๋ยวไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนาะไม่แน่นึกสนุกอาจจะมาก็ได้ขอจบ
ทำบุญวันขึ้นปีใหม่ไทยโยม ดอกเริ่มออกแล้ว
คลิปที่ตอนนี้นะคะขอบคุณ
ออกสีแดงๆและดอกสีแดงนะโยม
ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอให้มีความสุข ในวันแห่งครอบครัวนี่ค่ะขอให้มีความสุข ทุกสถานที่ทุกโอกาสนะคะ <laughs> ขอให้คิดอะไรสมความปรารถนานะคะ